วันนี้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็สามารถผ่านตมเกาหลีมาได้อย่างง่ายดายนะคะ
ฮัลโหล อันนี้นะคะก็จะเป็นบัตรที่เราไปแลกมานะคะ เป็นบัตร Alex Express สำหรับขึ้นรถไฟเร็วเข้าเมืองนะคะอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัตร T-Card นะคะ เอาไว้สำหรับเติมเงินเวลาเรานั่งรถไฟใต้ดินหรือว่าซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
อเล็ก แอร์พอร์ต เอ็กเพรส เป็นรถไฟความเร็วสูง จากสนามบินอินชอนไปสถานีรถไฟกลางกรุงโซล ใช้เวลาแค่ประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็ต่อซับเวย์จากโซลสเตชันไปสถานีจางฮานพยองเพื่อเอากระเป๋าไปเก็บก่อน เดินจากสถานีประมาณ สามร้อย เมตรก็จะถึงโรงแรม นี่คือโรงแรมที่เราพักชื่อ เดอะรีเจนต์ ทงแดมุน
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปตามรอยร้านดังชื่อโทซอกชอน เป็นร้านไก่ตุ๋นโสมนะคะ ดูกันว่าคิวจะยาวเราจะได้กินไหม ตามเลยตามเลย
และนี่คือคิวของร้าน ไก่ตุ๋นโสมในตำนาน
เป็นร้านที่แบบดังมาก คนต่อแถวเยอะที่สุดในเกาหลี อร่อยมาก
นี่นะคะทุกคนเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับเหล้าหนึ่งจอกนะคะ ตอนแรกคิดว่าชานะคะ กระดกไปหนึ่งคำนะคะ ร้อนคอ จะกินธรรมดาหรือว่าจะใส่ก็ได้ถ้าเราใส่แล้วก็จะใส่เหล้า
อร่อยไหม
กินเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปที่ตู้สติกเกอร์ต่อ เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึง เพราะที่นี่เขาฮิตมาก
โอ้เขาก็จะมีหวี มีที่หนีบผมอะไรอย่างงี้ให้ด้วย แล้วก็มีพ็อปน่ารักมากเลย
มากินไอติมบาสกินร็อบบินต่อ เพราะที่ไทยปิดไปแล้ว
โอ้ยน่ารักไม่ไหว โอ้ย
แล้วเราก็เดินต่อไปเช่าชุดฮันบก มาพระราชวังเคียงบก ถ้าใส่ชุดฮันบกเราจะได้เข้าชมฟรี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พระราชวังเคียงบกกุ้งพาเลสนะคะ เป็นพระราชวังเก่าแก่มากว่า หกร้อย ปีแล้วนะคะ
เรามาตอนที่เขากำลังมีขบวนผลัดเปลี่ยนเวรยามพอดี
り囲んでいる城郭の入り口を守ることは、武士紋章の最も。
เรานั่งซับเวย์ต่อไปลงสถานีอันกุก ตอนแรกจะแวะอันยังคาเฟ่ แต่คิวไม่ขยับ เลยได้ไปคาเฟ่เลเยอร์แทน ร้านน่ารักมาก ขายพวกสโคน สโคนอร่อยมาก อร่อยทุกรสที่ซื้อมาเลย ระหว่างทางที่เดินไปหมู่บ้านพุกชอนก็เจอกับต้นไม้ใส่เสื้อ น่ารัก
ช่างคิดช่างทำแท้
เดินมาถึงหมู่บ้านพุกชอนแล้ว ท้าทายข้อเข่าสุดๆ
เหนื่อยมากเลย เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อย
คืนแรกเรามาช้อปปิ้งและแวะกินข้าวที่ย่านฮงแด
อันนี้เป็นร้านแซมาอูที่เกาหลี คนต่อแถวเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลองสาขา original กัน ชอบ
กินที่หนำใจ
ชอบที่ไทยใช่ไหม ก็เลยตามมากินที่นี่
ใช่
จัดหนักเลยนะ
สั่งเป็นเซตเลย จัดหนักมาก
แล้วต่อด้วยของหวาน
โอเค
ต่อด้วยมาร์ชเมลโล่พ่นไฟ
ร้านนี้ตามรอยร้านดังอีกแล้ว มีรสสตรอเบอรี่วานิลาช็อกโกแลต Thank you วันนี้วันที่สองที่เราอยู่เกาหลี อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศดีมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะไปนัมซานนะคะ
การเดินทางก็จะขึ้นซับเวย์มาลงที่สถานีเมียงดง แล้วเดินอีก สิบห้า นาทีก็จะถึงจุดขึ้นเคเบิลคาร์ขึ้นเขานัมซาน จุดคล้องกุญแจคู่รักก็จะมีตั้งแต่หนองเป็ดไปจนถึงหอคอยเอ็นโซทาวเวอร์เลย
พวงกุญแจนะคะ ที่เขามาคล้องกันนะคะ มาดูนะคะ ตามทางนะคะ
ซากุระ ซากุระและกุญแจคู่รัก สวยมากเลย
ตอนนี้เรากำลังนั่งเคเบิลคาร์ลงจากเขานัมซานเพื่อไปตลาดเมียงดงต่อ เดินกลับจากเขานัมซานแค่ ห้า นาทีก็จะถึงตลาดเมียงดง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านเมียงดง เมียงดงดาวดาว ดาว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 ดีดง
<laughs> บ้าบอ
อันนี้ก็คือ Walking Street นะคะ เราก็จะกินข้าวเที่ยงที่นี่ แล้วก็ช้อปปิ้ง แล้วก็ยาวไปถึงลอตเต้นะคะ
โอเค
หาถุงเท้าให้หลาน
น่ารัก ดู ของที่ซื้อมา เยอะมากจ้า
แล้วก็ดูรองเท้า
ถึงขั้นต้องซื้อรองเท้าแตะแต่เปลี่ยนกันใหม่เพราะว่าเดินไม่ไหว
จากตลาดเมียงดงข้ามถนนไปอีกฝั่งก็จะเป็นห้างลอตเต้
อันนี้คือดินแดนของฉัน กล่องสุ่มเต็มเลย
สวัสดีจ้า วันนี้วันที่สามแล้ว
เรากำลังจะไปเกาะนามิ
เรากำลังจะไปไหน โอเค ไปกันเลย
วันนี้เราซื้อทัวร์แบบหนึ่งวันไปหมู่บ้านฝรั่งเศสและเกาะนามิ เราต้องเดินทางมาที่จุดนัดพบและจะมีรถบัสมารับ หมู่บ้านฝรั่งเศสหรือหมู่บ้านเจ้าชายน้อยจะอยู่ระหว่างทางที่เราจะไปเกาะนามิ
ตอนนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านเจ้าชายน้อยกัน ตอนนี้ยังพอมีซากุระหลงเหลือให้ดูอยู่บ้าง
สวยมากเลย นี่ได้เห็นระยะประชิดด้วยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เห็นแล้วนี่เราสามารถเอามาใกล้ใกล้ได้เลย
ใช่ยังพอมีให้เห็นอยู่นะ
นี่ค่ะ
ก่อนข้ามเรือไปเกาะนามิ เราแวะกินข้าวตรงที่ซื้อตั๋วเรือ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเมนูทักคาวบี้นะคะ ไม่รู้ว่าอะไรนะคะก็เลยสั่ง original ไปก่อนนะคะ
ตอนนี้เราซื้อตั๋วกำลังจะข้ามเรือไปเกาะนามินะ มาม เรากำลังขึ้นเรือข้ามฟากไปเกาะนามิ
ถึงเกาะนามิแล้ว ตามรอยกวนมึนโฮ หลังจากจบวันเดย์ทริป เราก็นั่งซับเวย์มาลงสถานีทงแดมุน
เรากลับจากเกาะนามิแล้วกำลังจะไปห้างดูต้าไปหารองเท้าอัมโบโทปิก
ระหว่างทางเราจะเดินผ่านคลองชองเกชอนที่คนชอบมาเดินเล่นกัน
อยากแนะนำห้างนี้มากชื่อดูต้ามอลสำหรับแบบวัยรุ่น คือมันจะมีแบรนด์พวกแบรนด์เกาหลีที่แบบหายากๆอ่ะ อยู่พวกแบบอัมโบรุ่นโทปิอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ไทยจะ pre-order กันเยอะๆ หรือว่าเป็นพวกแบรนด์เนมคือชั้นบนๆก็จะเป็นแบบเสื้อผ้าวัยรุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยน่ารักมากเลย ในที่สุดเราก็ได้อัมโบมาคนละคู่
จากนั้นเรามาเมียงดงต่อเพราะติดใจคืนก่อนมากินบุฟเฟ่ต์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยวอน ส่วนใหญ่ร้านอาหารจะอยู่ชั้นสอง ต้องดูป้ายให้ดีๆ เพราะทางเข้าแคบมาก
อร่อยมาก
จบวันที่สามด้วยบุฟเฟ่ต์ที่แสนอร่อย
ฮายวันสุดท้ายแล้วกำลังจะกลับประเทศไทยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนกลับเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะคะ ที่วัดบงอึนซา
เรานั่งซับเวย์มาลงที่สถานีพงอึนซา เดินจากสถานีแค่ห้าสิบเมตรก็จะถึงวัด วัดพงอึนซาอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปี ตั้งอยู่ตรงเชิงเขาซูโดซาน มีพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ จากวัดพงอึนซาข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโคเอ็กมอลล์ เรากำลังเดินไปห้องสมุดสตาร์ฟิลด์ไลบรารี
ใหญ่มาก
หมดเวลาสนุกแล้ว เรานั่งซับเวย์กลับโรงแรม และจองรถไปส่งที่สนามบิน
บ๊ายบาย See
See you next trip.
See you next time.